เวฟ วีรพลยกน้ำหนักรวม 346 กิโลกรัม คว้าเหรียญเงินมาครองได้สำเร็จ จากการแข่งขันยกน้ำหนักรุ่น 73 กิโลกรัมชาย โอลิมปิกเกมปารีส 2024 วันที่ 8 สิงหาคม 2567 การแข่งขันยกน้ำหนักรุ่น 73 กิโลกรัมชาย โอลิมปิกเกมปารีส 2024 ผลปรากฏว่าเวฟ วีรพล วิชุมา นักยกน้ำหนักทีมชาติไทย ลงทำการแข่งขันและสามารถยกท่าสแนชได้ 148 กิโลกรัม คลีนแอนด์เจิร์กได้ 198 กิโลกรัม ได้น้ำหนักรวม 346 กิโลกรัม ส่งผลให้คว้าเหรียญเงินโอลิมปิกครั้งนี้มาครอง ด้านจอมพลังจากอินโดนีเซีย ริสกี้ จูเนียสยา คว้าเหรียญทองไปครอง น้ำหนักรวม 354 กิโลกรัม นับเป็นเหรียญที่ 3 ของทัพยกลูกเหล็กของไทย ต่อจากธีรพงศ์ที่ได้เหรียญเงินและสุรจนาที่คว้าเหรียญทองแดง นอกจากนี้ยังสร้างสถิติโลกท่าคลีนแอนด์เจิร์กในรุ่นเยาวชนที่ตัวเองเป็นเจ้าของขึ้นใหม่ด้วย